สวัสดีครับผมเช้านี้ก็มาดูกบที่ลงไว้นะครับ แล้วก็มาดู ให้อาหารกบ นะครับยามเช้ามาดูบ่อกบกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้กบกินอาหารเนี่ยนะ อันนี้บ่อกบ ของสวนเกษตรอินทรีย์ วิถีชาวบ้าน สวนลุงติกนะครับ บ้าน วังใหญ่ปลายลำ มาดูนะฮะ ตัวนี้ตัวโตมากแล้วนะฮะ กบได้ประมาณ15 วันนะครับ นี่ครับ ขนาดตัวกบ ก็จะกินอาหารยามเช้านะเพื่อ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะครับ อันนี้ นี่ฮะ น้ำเราก็จะไหลตลอดนะครับ เป็นน้ำลำคลองน้ำถ่ายเทสะดวกนะครับน้ำเข้าแล้วก็น้ำออกนะฮะ ก็ทำให้กบเนี่ย มีเรียกว่า น้ำที่สะอาดนะที่การเป็นอยู่แล้วก็กบเจริญวัย ให้เต็มที่นะ นี่ครับ เขาจะอยู่บริเวณบ่อไปทั่วเลย นี่คืออาหารเช้านะอาหารโปรด นะ นี่คือข้อดีในการทำบ่อกบแบบธรรมชาติ ทำให้กบเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะครับอาหารการกินก็กินได้ดี นะต้นไม้ก็เขียวชอุ่มนะมันกลมกลืนนะฮะ ตอนเที่ยงเราแดดออกนะฮะก็ขึ้นไปอยู่ที่ ริมผ้ายางตากแดดอาบแดด อันนี้คือท่อน้ำออกครับ ฝั่งนู้นน้ำเข้านะครับ อันนี้จะลดภาวะการอาการกบเครียดนะแล้วก็ ทำให้กบเนี่ยมันกัดกันน้อยนะครับกัดกันน้อยมาก ทั้งหมดเนี่ยลงไป900ตัว900ตัว การเติบโตของกบเนี่ยปกติแล้วกบเนี่ยถ้าเลี้ยงในบ่อเดียวกันเนี่ย ตัวมันจะโตไม่เท่ากันส่วนใหญ่นะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่บ้างนะฮะแต่พอมาเลี้ยงแบบบ่อครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยทำให้กบเนี่ยมันตัวเท่ากันตัวเล็กๆเนี่ยประมาณไม่กี่ตัวน้อยมากครับเพราะว่าด้วยความที่กบเขาอยู่ธรรมชาติแล้วก็ อาหารการกินเขาก็กินได้ดีขึ้นครับ เขาจะอยู่แบบนี้ครับ ก็มีหินมีกระเบื้องวางไว้ให้เขาได้ด้วยนะครับ ก็ใส่อาหารไว้ให้ อีกบ่อเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวจะลงเพิ่มอีกนะฮะรู้สึกว่าการเลี้ยงกบครั้งแรกเนี่ยผมมันครั้งแรกของการเลี้ยงกบนะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆแล้วก็ทำให้กบเนี่ยนะเห็นผลแล้วก็โตไว นี่สำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ ผมก็อาศัยในการศึกษาจากผู้ที่เลี้ยงเป็นมืออาชีพ นะแล้วก็มาดู YouTube นะ แล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็น บ่อของตัวเอง นะนี่คือ บ่อกบนะเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านสวนลุงทิกนะครับ ยามเช้าก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะบ่อครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ